อะไร เก่งที่สุดเลยวันนี้พี่ทำงานพี่เป็นอะไรพี่เป็นแม่มดเหรอ วันนี้วันลาโอ้โหเอาหมวกหล่นหมวกหล่นพี่เก่งพี่เก่งอ่ะพี่เก่งเอารางวัลมาเอารางวัล อ่ะ นี่ทำงานต้องมีรางวัลไม่เอาไม้กวาดออกก่อน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะถ่ายอีกนะอ่ะ อ่ะอ่ะหนึ่งเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่เศร้าไม่เศร้า ทำไมเศร้าอ่ะ ทำไมเศร้าอ่ะ โอ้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 